สวัสดีครับ วันนี้กลับมาเยี่ยมแปลงที่บ้านโป่งอำเภองาวจังหวัดลำปางนะครับ มองไปข้างหน้าเรานะครับ ทางนู้นเนี่ยก็คือเข้าจังหวัดลำปางนะครับประมาณ แปดสิบ กิโลเมตร เห็นฝนกำลังตกอยู่นะครับ แล้วก็ตอนนี้เนี่ย พวกเราก็อยู่บน บ้านโป่งนะครับ ซึ่งอยู่ห่างถัดจากตัวอำเภอมาเนี่ยประมาณ สี่ กิโลเมตรนะครับ ก็ตัวที่ดินก็อยู่ ใกล้ๆกับชุมชนบ้านโป่งนี่เองนะครับ ทางด้านนี้นะครับที่เรากำลังจะมองไปเนี่ยนะครับก็คือ เข้าไปที่จังหวัดพะเยานะครับ แต่ว่าก็ ระยะทางประมาณ ห้าสิบ กิโลเมตร ตัวที่ดินอยู่ทางด้านซ้ายมือนะครับ ก็เข้าไปตามถนนนี่แหละนะครับ เดี๋ยว เราจะไปที่ตัวที่ดินกันนะครับ ตัวที่ดินก็อยู่ห่างจาก ถนนพหลโยธินเนี่ยประมาณ หกถึงแปดร้อย เมตรนะฮะ อันนี้ผมคร่าวๆนะครับ โดยประมาณนะครับ ก็ อยู่ตรงที่วงให้เห็นเมื่อกี้นี่แหละนะครับ เดี๋ยวเราจะไปใกล้ๆนะครับ บึงที่เห็นเนี่ยก็ แถวนั้นเนี่ยเรียกว่าบึงหนองบัวนะครับ ก็เป็นสวนสาธารณะนะครับ แล้วก็ แบ่งให้ชาวบ้านเนี่ยนะครับมาทำประมงนะครับ มีเลี้ยงปลาในกระชังอยู่ด้วยนะครับ สวนสาธารณะนี่ก็ตอนเย็นๆนะครับ ก็จะมีคนมาออกกำลังกายนะครับ เราจะเห็นว่ามีศาลาสีชมพูอยู่ตรงนั้นนะครับ อันนี้ก็ศาลากลางน้ำนะครับ ถ้า ลงไปข้างล่างนี่ก็จะ สวยงามนะครับ ทางนู้นนะครับเป็นวิวภูเขานะครับ แล้วก็ทางทางด้านไกลนั้นเนี่ยก็จะมีตัว เขื่อน ทดน้ำอยู่ด้วยนะครับ ก็ ตัวที่ดินแปลงนี้นะครับแปลงสามไร่เนี่ยก็จะได้ น้ำนะครับจากเขื่อนนะครับ จาก ห้วยแม่พึงนะครับ ที่ เราเรียกกันว่าบ้านศพพึงนี่แหละนะครับ ตอนนี้นี่ก็คือบ้านศพพึงนะครับ ก็คือ มีลำห้วยนะครับ มีแม่น้ำศพพึงเนี่ยนะครับ เข้ามาบรรจบกันนะครับ แล้วก็ บริเวณหมู่บ้านนี่ก็มีฝายทดน้ำอยู่นะครับ แล้วก็ยกเข้ามาตามพื้นที่เกษตรกรรมนะครับ อันนี้เราเห็นนะครับ ทางด้านมุมซ้ายล่างเนี่ยนะครับ ก็มีบ้านคนอยู่ ก็อยู่ห่างจากที่ดินประมาณ สองร้อย เมตรนะครับ ไฟฟ้าก็มาถึง บ้านหลังนี้แหละนะครับ ตอนนี้เนี่ยเราจะเห็นว่ามีคลองชลประทานอยู่นะครับ คลองชลประทานเนี่ย เพิ่งจะเสร็จไปนะครับ เพิ่งเริ่มเปิดให้เกษตรกรได้ใช้นะครับ อันนี้เราจะเห็นว่า มีน้ำนะครับอยู่ในทุ่งนานะครับ แต่ว่าน้ำก็ กำลังดีนะครับ ทางด้านฝั่งซ้ายมือนะครับ ฝั่งภูเขาเนี่ย ทำนากันนะครับ ส่วนทางด้านฝั่งขวามือนี่ก็มีทำข้าวโพดกันอยู่ ปีนี้ข้าวโพดราคาดีนะฮะ ตั้งแต่ปีที่แล้วว่าอย่างนั้นข้าวโพดราคาดีก็มาทำทำไร่ข้าวโพดกันนะฮะ ตัวที่ดินนะครับก็ คร่าวๆที่เห็นเมื่อกี้นะครับ นี่ตัวที่ดินนะครับ ก็อยู่ติดคลองเลยนะครับ แล้วก็มีถนน คอนกรีตนี่อยู่นะครับ ละเดี๋ยว ผมจะให้ดูตัว ที่ดินนะครับว่า หน้าตาเนี่ยเป็นยังไงนะครับก็ คร่าวๆนะครับก็ หนึ่งล็อกประมาณนี้นะครับแล้วก็จะยาวไปนะครับจนเกือบจะ ถึงชายป่าเลยด้านหลังนะครับ ตัวที่ดินก็อยู่ระหว่างหมู่บ้านโป่งกับบ้านสบพลึงนะครับก็ อยู่ระหว่างสองหมู่บ้านนี้เลย พื้นที่ก็ไม่เปี่ยวนะครับบ้านที่เห็นทางด้านขวานั้นก็ เข้ามาใช้พื้นที่อยู่ประจำ แล้วก็มีไฟฟ้าจนถึงตรงนั้นนะครับตัวที่ดินเนี่ยไฟฟ้าเนี่ยยังไม่ถึงหน้าแปลงนะครับแล้วก็ จะยังไม่มี น้ำประปานะครับ น้ำนี่มีแต่ลำเหมืองนะครับหรือว่าเราจะขุดบ่อดิน บ่อตื้นใช้นี่ก็ได้นะครับ ที่บ้านผมเองก็ใช้บ่อตื้นเหมือนกันนะฮะบ้านผมอยู่อำเภองาวนี่แหละ นะครับ อันนี้เดี๋ยวจะให้เห็น หน้าตาของ ที่ดินนะครับถ้าเรามองจากทางด้านหลังทางด้านทิศ ตะวันตกไปทางทิศตะวันออกนะครับก็จะประมาณนี้นะครับมาจนถึงสุดหน้าแปลงนี้แหละนะครับ แถวนี้ดินดีอยู่นะครับแถวนี้ดินดีอยู่ผมผม ค่อนข้างจะชอบเพราะว่า มันมันได้สองอย่างนะครับคือมันได้ทั้ง ดินก็ดีนะครับน้ำก็มีระบบชลประทานเข้ามานะครับ แต่ว่า ทางเข้ามาที่ที่ดินเนี่ยนะครับยังไม่มีทางตรงๆเข้ามานะฮะตัวนี้เนี่ยอาจจะต้อง วางแผ่นพื้นคอนกรีตสำเร็จรูปนะครับทำทางเข้ามา อีกทีหนึ่งเด็กน้อยเล่นน้ำอยู่ หงาย ขมำไปแล้ว อันนี้ก็พาเด็กน้อยมาด้วยวันที่ไปนี่บรรยากาศดีมากนะครับเพราะว่า มันเป็นทุ่งโล่งๆนะฮะแล้วก็ได้ลมเย็นๆมาจากฝนเนี่ย ลม เบาๆเข้ามาปะทะเรานี่บรรยากาศนี่สุดๆเลยนะฮะไม่ผมไม่ค่อยได้เจอบรรยากาศแบบนี้นะฮะ นี่ก็ บรรยากาศตรงหน้าแปลงนะครับอันนี้คุณลุงแปลงข้างๆเขาก็มาทำสะพานน้อยเนี่ย ข้ามมาที่ที่ดินนะครับ ก็ คร่าวๆนะครับประมาณนี้นะครับให้เห็นว่าที่ดินอยู่ตรงไหนนะครับไฟฟ้าอยู่ตรงไหนบ้างหน้าตาที่ดินเป็นยังไงนะครับ ถ้าหากว่าสนใจยังไงก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับขาย ราคาไม่แพง ยินดีให้ข้อมูลครับสวัสดีครับ